สวัสดีครับผมโอ๊ตธนทรครับ
สวัสดีครับผมชัยยศ จิวางกูรครับ
ก็กลับมาพบกับรายการ KSS to the Moon by Krungsri The Coach กันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งเช่นนี้อยู่กับผมแล้วก็อาจารย์กัสเช่นเคย
ครับผม
นะครับอ่ะโอเคนะครับก็ ก่อนอื่นก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้กำลังใจ <laughs> อีกแล้ว
รู้สึกเรามาทีไรให้กำลังใจทุกทีนะ
เออให้กำลังใจนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหถือได้ว่าเป็นสัปดาห์ที่หนักหน่วงอีกแล้วนะครับพี่ครับ
ครับผม หนักหน่วงใช่เพราะว่าโฟต่างชาติไหลไม่หยุดสักที
อืม ใช่คือภาพมันก็เปลี่ยนจากตอนต้นปีที่เรามาคุยกันเนาะว่าแบบเฮ้ยโมเมนตัมเริ่มดีมาขึ้นไป
อืม
test เอ่อหนึ่งสี่สามศูนย์อะไรพวกนั้นก็ดูเหมือนจะ
หนึ่งสี่สามศูนย์ใช่
โอเคขึ้นมาคลี่คลายขึ้นมาแต่พอหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็
อ่า ใช่
โอ้โหเขาเรียกว่า slow down ลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็อืม
อ่าครับผมก็ เหมือนสัปดาห์ที่แล้วเรามีเกริ่นเวลาก็คือเหมือนกับว่า
อืม
คาดการณ์ว่าเฟดเรื่องของเฟดนั่นแหละตัวดีเลยนะฮะว่า
อืม ใช่
จากเดิมเนี่ยเขามองว่าน่าจะมีการเริ่มลดดอกเบี้ยในเดือนประชุมมีนาคม
อืม อ่าเดือนสามนี้เลย
อ่าเดือนสามเลยโอ้โหผมก็ว่ามันไวไปนะแต่ว่า
อืม
ก็ต้องยอมรับว่าเฟดตัว เฟดวัตทูเนี่ยเขาให้น้ำหนักจริง
ครับ ใช่
อ่าเขาให้น้ำหนักประมาณเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะในการลดใช่
อืม โอ้สูงมาก อืมครับ
แต่ปรากฏว่าพอเนี่ยหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านกันมาเนี่ยนะ
อืม
จากเจ็ดสิบตอนนี้เหลือห้าสิบ
โอ้โห แสดงว่า
<laughs> เรียบร้อยเลย
นัก นักลงทุนในตลาดนี่เขาเปลี่ยนมุมมองนะ
ใช่
เออกลายเป็นว่ารอบเดือนสามเนี่ยอาจจะอาจจะลด
คงดอกเบี้ยและคงดอกเบี้ยใช่แล้วก็พอตัวเนี้ยมันขยับปุ๊บแน่นอนตัวบอนด์ยิวก็ขึ้น
ลด อ่าอาจจะลดไม่ได้อ่า ครับ อืม ใช่
ล่าสุดขึ้นมาเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ละ
อืม
ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น
ใช่
โอ้งั้นไม่ต้องลุ้นเลยฮะอันนี้ก็แน่นอนอ่ะฟันโฟมันก็ต้อง
อืม ใช่
ไหลกลับ
ครับแล้วก็มีปัจจัยกดดันในประเทศเราด้วยเรื่อง
นะฮะ
Digital Wallet ก็ไม่รู้จะคลอดออกมาได้หรือเปล่า <laughs> หรือคลอดออกมาได้จะ delay ไปถึงตรงไหนโอ้โหอันนี้ก็
ใช่
เขาเรียกว่าปัจจัยกดดันนี่รุมเร้าเลย
ใช่เพราะว่าตัว
อืม
Digital Wallet ต้องบอกว่าเป็นความหวังเลยกันแล้วกัน
ครับ อืม
ว่าจะมากระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเรามองจริงภาคบริโภคของเราดูแล้วก็
อืม
ไม่ได้ตื่นเต้นนะคือมันมันไปได้แต่มันไปแบบอืมเอื่อยๆอ่ะ
ใช่ มัน มันทรงๆเรื่อยๆของมันมันคือไม่มีตัวกระตุ้นอะไรมา
<laughs> อ่าใช่
ช่วยทำให้มันเติบโตได้อย่างชัดเจนนั่นเอง
ต้องนะครับเพราะนั้นถ้าตัวเนี้ยไม่มาตามนัด
ฮะ อืม
โอ้อันนี้ก็ นะ จี ดี พีที่เราคุยกัน
เออก็จะเหนื่อยหน่อย
สามเอ๊ะมันจะ
เอ๊ะมันจะได้หรือเปล่าใช่
อย่างนั้นหรือเปล่าเออนะงั้นก็
นะครับ
ต้องติดตามกัน
อ่ะถูกต้องเพราะว่าภาพ จี ดี พี เนี่ยมันก็สะท้อนเกี่ยวกับภาพเศรษฐกิจแล้วก็ไป
ถูกต้องครับ
ลิงก์กับภาพการลงทุนโดยตรงด้วยเหมือนกัน
แน่นอนเลยนะครับ
อืมนะครับ
คือถ้าได้ติดตามรายการที่ที่ที่ผม
อืม
พูดในช่วงเช้าช่วงบ่ายเนี่ยผมจะ
อืม ครับ
ผมเคยเอาตัวตัวเลข จี ดี พี กับตัวเลขเซ็ตเนี่ยเอามา
อืม ครับ
ทำ
อืม
relative กัน
อืม
เรียกว่า โอ้โหมัน
คือมันไปทิศทางเดียวกันเลย
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเออหมายว่า
อ่าเขาเรียกว่า correlation เนาะมีความโอ้โหเกี่ยวข้องที่เป็นไปทิศทางเดียวกัน
ใช่ correlation ใช่
อ่านะครับก็อันนี้เรื่องสำคัญแล้วก็ยังไงติดตามเนี่ยครับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนได้จาก รายการของหลักทรัพย์กรุงศรีเราทุกรายการเลยเนาะเพราะฉะนั้นก็กดไลค์กด
ครับผม
Subscribe กดแชร์กันเยอะๆแล้วก็ติดตามกันเยอะๆรับรองเป็นประโยชน์ในการลงทุนในทุกช่วงเวลาแน่นอนนะครับอ่ะโอเคนะครับก่อนไปถึงเนื้อหาสาระในวันนี้ของเราเรื่องของการใช้เครื่องมือตัว
ฮะ ครับผม
กรุงศรี Stock Expert นะครับก็มา wrap up ภาพตลาดดูหน่อยแล้วกันว่าเฮ้ยโอ้โหจุดมันจะมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ตรงไหนหรือเปล่าสำหรับภาพรวมของ
ฮะ ได้
Set Index แล้วก็ใช้กลยุทธ์ยังไงสำหรับสัปดาห์หน้า
ครับผม
อ่ะนะครับ
ก็ สัปดาห์นี้แน่นอนแหละนะภาพเซ็ตโอ้โหดูยังไงมันดูไม่จืดเลย
อืม อืม
เนาะหลุดทุกเส้นลงมาแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยอ่ะทีนี้
ใช่ โอ้อืมครับ
เราก็คงต้องมาดูตรงแนวรับโลเดิมเขาเนาะประมาณสักหนึ่งสาม
อืม
หกศูนย์อ่าประมาณโซนนั้น
หนึ่งสามหกศูนย์อืม ครับอืม
นะครับ คือถามว่าตรงนี้เนี่ยถามว่ามันจะลงไหมก็ต้องบอกมันมีโอกาสที่จะลงมา
อืม อืม
อ่ะมีโอกาสนะครับแต่ถามว่าลงมาแล้วเนี่ยมันเป็นโอกาสในการเข้าซื้อหรือเปล่า
ครับ อืม
ผมมองว่าเป็นโอกาสในการเข้าซื้อ
อ่า
อ่าอันนี้ไม่ได้แบบมาพูดแบบให้กำลังใจหรือนู่นนะ
ครับ อืมอืมอืมครับ
คือเราพูดตามสัญญาณเทคนิคเลยเพราะว่าถ้าลงมานี้ตรงนั้นจริงๆนะหนึ่งสามหกศูนย์ประมาณนั้นอ่ะ
ครับ อืม ครับ อ่ะบริเวณนี้อืม
ตัวอาร์เอส ไอ เนี่ยนะฮะจะลงมาที่
นี่
oversold
อ่าโอเค
คือปัจจุบันเนี่ยมันอยู่สักสามสิบหกนะถ้าผมจำไม่ผิด
อืมครับ
ประมาณสักสามสิบหก
ใช่ ครับ
นะฮะเพราะนั้นถ้าลงมาตรงนั้นเนี่ยก็แน่นอนในอีกยี่สิบจุดยังไงตัว
อืม
อาร์ เอส ไอ มันจะลงมา oversold
อืมครับ
อ่านะครับเพราะนั้นก็แน่นอนพอถึง oversold มันก็จะเป็นจังหวะในการทยอย
อืม
สะสม
ครับ
อ่านะครับอันนี้เราพูดตามกราฟเลยนะไม่ได้มาให้กำลังใจกันว่าแบบ
อืม ใช่ อืม
แบบพูด เหมือนแบบให้ใจชื้นขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้เราพูดตามเทคนิคเลย
ใช่ใช่ อันนี้ อันนี้ตามหลักการด้วยเพราะมัน
อืม
indicator มันจะบอกเรานะตรงนั้นนะครับแล้วก็ใครติดตามโอ้โหอาจารย์กัตมาตลอดเนี่ย
ถูกต้องถูกต้อง
เรา บ่งเขาเรียกว่าบอกกลยุทธ์ตลอดเนาะอย่างเอ่อหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ถ้าหลุดเนี่ยต้องลดพอร์ต
อ่า อ่า
อันนี้เน้นย้ำทุกวันผมฟังพี่กัตทุกวัน
เน้นเน้นมา หลายวันอ่ะหลายวันอ่ะเออพอหลุดลงมาก็รีบลงมาจริงๆครับ
เออ ใช่เออ มันก็พรวดลงมาตามนั้นจริงๆด้วยคือถ้าใครติดตามข้อมูลพวกอย่างเงี้ยนะครับมันก็ อย่างน้อยคือ stop loss ได้สั้น
ถูกต้อง
อ่านะครับแล้วก็ทำให้พอร์ตการลงทุนไม่เสียหายในระยะยาวอันนี้เรื่องสำคัญมากๆนะครับอ่าเพราะฉะนั้นโซน
ไม่เสียหายถูก อ่า
low เดิมหนึ่งสามหกศูนย์อันนี้ก็อาจจะเป็นแนวรับสำคัญ
อ่า ถูกต้องใครที่แบบขายไปละหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์อ่าอยากจะซื้อคืนก็ดูจังหวะช่วงโซนนั้น
ครับ อืม อ่าก็ทยอยสะสมในโซนนั้นดู
ครับผม
นะครับอ่ะอันนี้เป็นเชิงกลยุทธ์ในภาพรวมอ่าทีนี้มาภาพรายตัวกันบ้างนะครับก็
ฮะ
แน่นอนเราเอามา map กับตัวเครื่องมือกรุงศรี Stock Expert ของเราเป็นแอปพลิเคชัน
ครับ
ให้บริการสำหรับลูกค้าของเรานะครับใครยังไม่เคยใช้ก็ดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้ใครยังไม่ได้เปิดบัญชีกับหลักทรัพย์กรุงศรีก็
ครับ อ่า
ต้องรีบไปเปิดแล้ว
ครับผม
นะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือมากมายบทวิเคราะห์ดีๆโอ้โหมีให้จุใจแน่นอนนะครับ
เรียนเชิญทุกท่าน
อ่ะโอเคนะครับโอ้เมื่อกี้เปิดมาแอบสวิตช์มาเขียวเลยพี่โอ้โห
โอ้โหดีขอให้ขอให้สีนี้นะ
อ่ะนะครับอันนี้เราอัดรายการกันวันพฤหัสเนาะอ่าอันนี้ก็เนี่ย
ครับ
SET Index ก็เอ่อเขียวอยู่นะตอนนี้เขียวบางๆนะครับแล้วก็มีสลับกับลบบ้างทีนี้มาเรื่องธีมหุ้นรายตัวนะครับ
อ่า ครับผม
เราเอ่ออาจจะไปมองดู เอ่อเรื่องของ ยิวด้วยเรื่องของอาจจะมีแรงซื้อใน เอ็น วี ดี อาร์ เป็นซื้อสะสมมาแต่จริงๆเราอาจจะเห็นยอด
อืม
net sell แต่ละวันเนี่ยโหหนักหน่วงเหมือนกันนะพี่
ใช่ ทุกคนอาจจะแบบ
อืม
ดูเป็นรายวัน
อืม
ก็เลยโอ้เดี๋ยวขาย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 ทุกวันเลย
อืม
ตื่นเต้นตกใจ
ครับ
ถ้างั้นอย่าไปเล่นหุ้นตามฝรั่งเลยจริงๆไม่ใช่นะ
เออ อืม
จริงๆคือฝรั่งเขาขายมันจะต้อง
อืม
คือมันจะมีชุดหนึ่งที่เป็นชุดซื้อ
อ่าใช่
อ่าเพราะนั้นไอ้ชุดซื้อเนี่ยมันจะต้องต้องมีความ น่าสนใจในมุมมองของของ
อืม อืม
เอ็น วี ดี อาร์
ใช่
อ่าไม่งั้นเขาก็ไม่มาซื้อ
ถูกต้องนะครับคือมันอาจจะมีบางตัวหุ้นบางชุดหุ้นที่เขาก็
อ่า อ่า
ทยอยซื้อสะสมเหมือนกันนะ
ถูกต้องถูกต้อง
เออเราอาจจะมองข้ามช็อตไป อาจจะมองข้าม คิว หนึ่ง มาเลยเพราะ คิว หนึ่ง ปัจจัยกดดันมันเยอะแล้วก็สะสมไปเพื่อ คิว สอง คิว สาม คิว สี่อะไรพวกอย่างนี้ไป
ครับ อืม
นะครับ
ก็คือเหมือนเราสแกนมาก่อนว่า
อืม อืม
อ่ะชุดชุดขายเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขา
ใช่ เออ
<laughs> ขอชุดซื้อเข้ามาก่อน
ใช่ที่เป็น net net buy ในรอบ
อ่า ถูกต้อง
หนึ่งเดือนที่ผ่านมาอย่าง
อ่า
เออมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับก็เหมือนเดิมเลยครับไปที่เมนูด้านบนขีดสามขีดด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็มี
อ่ะเดี๋ยวเราไปดู
เมนูเมนเมนูแสดงขึ้นมาแล้วก็มาเลือกเมนูที่ชื่อว่า Radar
Builder
Builder นะครับอ่าแล้วก็เลือกที่ Add a new radar นะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็เงื่อนไขที่เราจะมาเอ่อเลือกกันในวันนี้นะครับแน่นอนก็คือตัว เอ็น วี ดี อาร์ ก่อนเลยเนี่ยครับเมนูนี้นะครับเลื่อนไปก็จะเจอนะครับเสร็จแล้วก็
ครับ
คลิกเข้าไปหรือเอานิ้วแตะเข้าไปได้เลยนะครับส่วน criteria หรือเงื่อนไขที่เราจะเลือกเลือกเงื่อนไขที่สองด้านบนตัวนี้เลยนะครับ
ครับ
หนึ่ง เอ็ม คือหนึ่ง มันนะครับ top ร้อย เอ็น วี ดี อาร์ นะครับก็คือ ที่มียอด net buy ใน
ยอด อื
เอ็น วีดี
ม
อาร์ เยอะมากที่สุด เอ่อร้อยอันดับแรกมีตัวไหนบ้าง
อ่าในหนึ่งเดือน
อ่ะในหนึ่งเดือนเนี่ยครับเราก็เลือกไปเลยนะครับอ่ะมันก็จะ แรงมาเอ่อ
ได้
ร้อยตัวเนี่ยแหละครับแต่ตัวที่อยู่บนบนเนี่ยอันนี้เป็น
ร้อยตัว อืม
top rank
ถูกต้อง
อ่าก็คือมียอดซื้อมา
ซื้อเยอะซื้อเยอะ
มากที่สุดนะครับเนี่ยทั้งปตท
อ่า
ที ยู นี่ก็เพิ่งมี issue ไปเนาะอ่าเรื่องการเขาเรียกว่าอะไรอะ
ถูกต้องครับ
terminate ออกจากไอตัว Red Lobster
Red Lobster ใช่ซึ่งเป็นตัวที่เขาขาดทุนมาแทบทุกปีตั้งแต่เข้าไปซื้อ
อ่าอะไรพวกนี้ อืม ใช่
ขาดทุนทุกปี
อันนี้ก็เหมือนแบบ
ตัดใจ
ตัดตัดหางปล่อยวัด <laughs> เหมือนตัดภาระแล้วแบบเอ้ย
อ่าพอกันทีอ่า
เออขอเจ็บทีเดียวแล้วก็
อ่าจบกันอ่านะฮะ
เลิกไปเลยอ่านะครับอ่ะอันนี้คือเงื่อนไขแรกนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเอ้ยมีตัวที่เป็น net buy ด้วยเหมือนกันนะใน
ถูกต้อง
รอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมา กับเงื่อนไขที่สองขอมาเลือก criteria ที่อาจจะเป็นหุ้น Big Cap หน่อย
อืม
เออนะครับลุ้นรอบ rebound อย่างที่พี่กัสบอกนี่นะครับเราก็เลือกไป
ครับ
sub menu ที่ชื่อว่า set นะครับแล้วก็ไปเลือก set ห้าสิบเลยนะครับ
อืม SET fifty เลย
อ่าต้องอยู่ใน set ห้าสิบด้วยอ่านะครับก็กรองมาอ่าจะเหลือสามสิบเอ็ดตัวแล้ว
อืมเริ่มน้อยเยอะ
เนี่ยนะครับปตท ที ยู อะไรพวกนี้ยังอยู่นะครับ
หรือว่าท่านใดอยากจะได้เป็นเซ็ตร้อยอะไรพวกนี้ก็ได้นะ
อืม อืมก็เลือกได้ก็แล้วแต่
อ่าใช่แล้วแต่
อ่าแล้วแต่เงื่อนไขของเราเลยนะครับเสร็จแล้วเอ่อสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งคือช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงใกล้ๆเทศกาลเงินปันผลแล้วเหมือนกันนะ
ครับ ประกาศอ่าประกาศงบ
อ่าประกาศงบเสร็จแล้วก็มีอ่าประกาศ
แล้วก็มีเงินปันผล
เอ็กซ์ ดี แล้วก็มีจ่ายเงินปันผลออกมานะครับเพราะฉะนั้นเอ่อเงินปันผลก็จะจูงใจนักลงทุนได้ระดับหนึ่งนะ
ถูกต้อง ใช่
อ่านะครับ
สมมติสมมติซื้อแล้วติดฉันยังได้ปันผลอะไรอย่างนี้อ่า
อืม อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้องคืออย่างน้อยได้ผลตอบแทนที่มันมากกว่าฝากเงินฝากธนาคารอะไรพวกนี้ไปอ่านะครับอ่ะก็มาเลือก
ครับใช่ถูก
sub menu ที่ชื่อว่า stat ตัวนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วก็มาเลือก yield อ่าอันนี้ก็ย่อมาจาก
อ่ายิว
dividend yield นั่นเอง เสร็จแล้วเราต้องเปลี่ยนเครื่องหมายก่อนอันนี้มัน
นี่
detect default ให้เป็นอ่าเครื่องหมายน้อยกว่าเราก็เลือกเป็นเครื่องหมายมากกว่า
มันน้อยกับมากครับผม
แล้วก็ระบุตัวเลขหรือพารามิเตอร์ที่เราต้องการนะครับอย่าง dividend yield อันนี้ผมขอ ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ละกันเพราะแบบ
เออสักสามแล้วเนี่ย
ค่าเฉลี่ยต่อปีที่ทั้งตลาดจ่ายเนาะก็ประมาณเนี้ยประมาณ
ประมาณนี้แหละ
สามเปอร์เซ็นต์ บวกลบอ่าเราก็เลือก
โอเคแล้ว
สามเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับแล้วก็เพิ่ม criteria เข้าไปได้เลย อ่า
โอ้สิบแปดตัวถือว่าโอเคอยู่
อ่าเหลือสิบแปดตัวแล้ว
ทำการบ้านกันต่อ
อ่านะครับปตท ที ยู ยังติดอยู่ เอส ซี บี Advance
ถือว่าหน้าชุดโอเคเลยนะอืมอืม
อ่า ใช้ได้เลยโดยเฉพาะแบบด้านบน
ครับ
อ่านะครับก็อย่างจริง ที ยู ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับพี่ครับอืมน่าสนใจ
ถือว่าน่าสนใจเลยครับเพราะว่าเป็นตัวที่นักวิเคราะห์เราเนี่ยเปลี่ยนมุมมองเลยนะ
ครับ อืม
จากเดิมเนี่ยก็คือให้โฮ
อืมครับ
นะครับเพราะว่าโอเคละ คิว สี่ อันนี้พูดยังไม่พูดถึง Red Lobster นะก่อนนั้นนะฮะก็คือ
อืมอืมอืมครับ
มองว่า คิว สี่ ดีขึ้นแต่ว่าก็ยังกังวลอยู่ว่าปีนี้
อืม
จะจะเอายังไง
อืม
นะครับแต่พอตัด Red Lobster ออกไปเนี่ยแน่นอนแหละมันมีเรื่องของการ
อืม
book loss เข้ามาประมาณ หมื่นแปดพันล้าน
เออแต่มัน one time ไง
one time ถูกต้องคิว
อ่า ครับ
สี่เข้ามา
อืม
Q เดียว
อ่า
แล้วหลังจากนั้นไอ้ตัวที่เคยเป็น loss ของเขาเนี่ยปีละ หนึ่งพันสองร้อย
เออ
เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นละ
คือไอตัวเลขที่มันติดลบจาก Red Lobster เนี่ยมันจะหายไปเลยนะ
หายไปเลยเพราะนั้นแน่นอนปีหน้าสมมุติว่ากำไรเท่าเดิมก็ได้
เออ ครับ
คุณจะต้องบวกไปอีก หนึ่งพันสองร้อย เพราะคุณไม่ต้องมาขาดทุนกับ Red Lobster
โอ้ก็ไม่น้อยเนาะเอ
อ่าเพราะนั้นแน่นอนอ่ะเรื่อง
อ
พี อี อะไรพวกนี้มันก็จะดีขึ้น
อืม อืม
อ่ายกเว้นตัว book value ที่จะลดลงไปเพราะว่ามันโดน
อ่า book loss ตรงนั้นไป
ตัดไอตัวอ่า book loss ไปนะครับ
อ่านะครับ
แล้วว่า dividend yield ก็
อืม
ควรจะดีขึ้นเพราะว่ากำไรมากขึ้น
อ่าใช่
อ่าอันนี้เป็นมุมมองของ
ถูกต้อง
ของนักวิเคราะห์เรานะครับเราก็เปลี่ยนคำแนะนำนะจากโฮเป็นซื้อเลยนะฮะ
นะครับ เออ อืม อันนี้เอ่อโดยกลยุทธ์เนี่ยมันคือมองอนาคตแล้ว
ใช่คุณต้องมองคิว
ไอ้คิวสี่ ที่
สี่ ผ่านไปก่อน
ที่จะประกาศออกมานี่ไม่ต้องตกใจนะยังไงมันเจ็บหนักแน่นอน
เออเจ็บหนักแน่นอนเป็นหมื่นนะอ่านะ
เออ เออนะครับแต่ก็คือมองอนาคตภาพมันจะดีขึ้น
อืม ครับ
อ่านะครับอันนี้คือตัว ที ยู นะครับแล้วก็
อ่าถือว่าน่าสนใจ
อ่ะน่าสนใจนะครับในธีมของ Dividend Yield นี่ Advance ก็อันดับท็อปๆอยู่แล้วนะครับเพราะเขามี
แน่นอนตัวนี้แน่นอนครับ
recurring income ที่แบบเอ่อค่อนข้าง stable เนาะเออก็สามารถจ่าย dividend
ใช่ อันนี้แน่นอนเลยตัวนี้ถือว่าติดเข้ามานี่แบบอืม
อ่านะครับแล้วก็แบงก์อย่าง
นะ
Tisco เนี่ยอันนี้ก็ top ๆของการจ่ายเงินปันผล
โอ้โหอันนี้ก็แน่นอน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ผมมองอย่างนี้ครับพี่กัสคือยิ่งราคามันลงมาเยอะๆเนี่ย
อ่า
นั่นแปลว่า dividend yield มันก็จะ
ก็ยิ่งสูงขึ้น
เพิ่มขึ้นนะ
อืมถูกต้อง
เออ นะครับเพราะฉะนั้นตัวพวกนี้ก็จะอยู่ใน list เลยนะครับอาจจะแบ่งเป็น แต่ละ sector ก็ได้นะครับ sector แบงก์อ่าอาจจะเลือก
ครับ
Tisco
อืม
เอ่อ sector ไอ ซี ที ก็ Advance
อ่า
อ่านะครับหรือถ้าเป็น property อ่ะลองดู Land and House ไหม
เออและแนวทางก็ติดเข้ามานะก็ตัวนี้ก็จ่ายดีนะฮะ
เออเพราะจริง ใช่เพราะบางคนอาจจะ concern
หกเปอร์เซ็นต์ ได้
อืม concern เรื่องเอ่อ sector ของ property มันอาจจะ
อืม
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรืออะไรพวกนี้แต่ Land and House จริงๆเขาเป็น
ครับ
holding company นะพี่
ใช่
โอ้โหมี
มี
ไปถืออยู่เยอะเลยนะครับทั้ง Home Pro ทั้งเอ่อห้างสรรพสินค้าหรืออะไรต่างๆพวกนั้นมันก็เขาเรียกว่า
อ่ามัน ใช่ใช่
diversify ความเสี่ยงไป
ความเสี่ยงของเขา
เยอะมากๆแล้วก็การจ่ายปันผลเนี่ยค่อนข้างมีเสถียรภาพมากๆก็จะเป็น choice หนึ่ง
ถูกต้อง อ่า ใช่ใช่กำไรก็ค่อนข้าง stable
ใช่นะครับเพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า list ของชุดหุ้นที่เราไป
อ่า
ทำการบ้านต่อได้ในกรณีที่เอ่อทยอยสะสมตามโซนแนวรับ
ถูกต้องอืม
อ่าอย่างที่พี่การ์ดบอกเลยเฮ้ยถ้ามันลงมาหนึ่ง
ลงมาตรงนั้นหนึ่งสามหกศูนย์อ่า
สามหกศูนย์บวกลบอะไรพวกนี้ตัวชุดหุ้นพวกนี้ก็ เอ่อเป็นชุดหุ้นหนึ่งใน universe ของเราที่เราจะไปเอ่อพิจารณาต่อแหละ
ใช่
อ่านะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียของสัปดาห์นี้เนาะเออฝากไว้ประมาณนี้นะครับ
ครับผม
อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการของเรากันเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมเปิดบัญชีใครยังไม่ได้มีบัญชีกับหลักทรัพย์กรุงศรีก็สามารถมาเปิดได้เลยตามลิงก์ด้านล่างนะครับโอ้กรอกข้อมูลแป๊บเดียวไม่กี่นาทีก็
ใช่ ครับ
สำเร็จเสร็จสิ้นได้ username password ไปใช้งานกันแล้ว
ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าแอปพลิเคชันนี้ดีจริงๆนะเพราะว่า
อืม อืม อืม
เอ่อมันเป็นครบเครื่องอ่ะ
ใช่
อ่าไม่ว่าจะคุณจะเทรดก็เทรดได้เลยในแอปพลิเคชันนี้คุณจะสแกนหุ้นก็เนี่ยเรามีมาให้หลาย
อืม ครับ
อี พี แล้ว
ใช่
หรือคุณจะดูข้อมูลอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็น Opp Day ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารขายหุ้นหรือว่า
อืม อืม อืม
นักลงทุนรายนู้นรายนี้
ใช่
ยังไงติดตามได้โอ้โหเรียกว่าโอ้โหครบจริงๆนะฮะก็
โอ้ ครบถ้วน อ่า อืมแล้วก็ซื้อขายในแอปพลิเคชันนี้ได้เลยด้วยนะครับ
ถูกต้องไม่ต้องเปลี่ยนสวิตช์แอปเลย
ถูกต้องก็เรียกได้ว่าเป็น
นะฮะก็
one stop service ให้กับนักลงทุนนั่นเอง
ใช่ ครับผม ก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะมาเป็นลูกค้ากันนะจะได้ใช้แอปดีๆแบบนี้ของเรานะครับ
ครับ อืม อ่ะโอเคนะครับก็ช่วงท้ายของรายการก็เช่นเคยนะครับขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ